เฮ้ยคุณถ้าเกิดคุณลองออกจากโลกของคุณบ้างอะคุณอาจจะเจอคนที่ชอบอะไรเหมือนคุณก็ได้
คุณ แล้วคุณเคยเจอคนแบบนั้นปะ
ไม่รู้ดิคุณแต่ถ้าแบบ เจอคนที่ชอบอะไรเหมือนกันก็คงดีอะ
อืม
เออคุณ ว่าแต่ทำไมคุณถึงชอบมาประกวดสตาร์ทอัพอะ
ผมไม่ได้ชอบเพื่อนผมมันเป็นคนลากผมมา มันบอกว่าเนี่ยกูอยากเปลี่ยนโลก
อ้าวเฮ้ยแล้วคุณไม่อยากเปลี่ยนบ้างหรอ
ไม่อะผมว่ามันเวอร์
อ้าวแล้วทำไมทุกครั้งที่มีการประกวดสตาร์ทอัพฉันเห็นคุณมาทุกครั้งเลยนะ
ก็ผมเบื่อเขียนให้บริษัทผมอยากออกมาทำงานเองใช่ป่ะแล้วถ้าผมออกมาเขียนเองนะแล้วมีคนชอบแอปของผมต่อให้ไม่กี่คนน่ะ ผมก็โอเคนะ
เฮ้ยคุณถ้างั้นขอไลน์หน่อยดิ ฉันหาโปรแกรมเมอร์อยู่อะ ถ้าเกิดเราลองมาทำด้วยกันนะมันอาจจะ work ก็ได้นะเว้ย
ว่าแต่คุณชื่ออะไรอะ
เออว่ะนั่งคุยกันตั้งนานเนี่ยไม่รู้จักชื่ออะไรนี่ฉันน่ะชื่อจูนนะแล้วคุณน่ะ
ผมชื่อบอม
อืม
ไอดีคุณอะไรนะ
จูน Change the World พิมพ์ติดกันเลย ขำอะไรอ่ะ
คุณไม่เขินเหรอวะเวลาคนอื่นมาขอไลน์อะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยคุณ ฉันต้องไปแล้วอะ พอดีแฟนมารับอะอย่าลืม add มาด้วยนะคุณ
ตอนที่กูกำลังจะกด add ไลน์เขานะเขาบอกว่าเนี่ยไปแล้วนะแฟนมารับกูเพิ่งติด bug เลยสัตว์
กูจะบอกให้นะไอ้บอมเขามาอ่อยมึงอย่างเงี้ยเขาต้องการมึงเข้าทีมเขาชัวร์เลยเว้ย
แต่ก็จริงอ่ะกูจะเจอคนที่ชอบอะไรเหมือนกันอ่ะ
เสือกมีผัวซะแล้ว
แต่มันก็น่าเสียดายจริงๆแหละคนที่ชอบอะไรแบบไอ้บอมนี่แม่งหายากนะเว้ย
นั่นดิ
มันไม่มีแอปมหาลัยพวกนี้ด้วยเว้ย
เชี่ย แม่งไม่มีแอปจริงด้วยว่ะ มึงลองนึกภาพดูนะเว้ยคนปกติอะเวลาที่เขาอยากทำอะไรเวลาที่เขาอยากทำอะไรสักอย่างแล้วไม่มีคนไปด้วยเขาก็ต้องไปเองคนเดียวอย่างเหมือนอย่างยกตัวอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยที่กูอยากไปกินอาหารอินเดียแล้วกูชวนมันมันไม่ไปกูต้องไปคนเดียวซึ่งจริงๆกูไม่ได้อยากไปคนเดียวไงแล้วทีนี้บางกิจกรรมมันทำคนเดียวไม่ได้ลอง นึกภาพดูนะเว้ย ถ้าแบบว่าแม่งมีแอปพลิเคชันหรือว่าแพลตฟอร์มอะไรสักอย่างซึ่งมึงสามารถให้คนเนี่ยมาโพสต์ความต้องการลงไปได้มาบอกรายละเอียดเช่นแบบอยากทำอะไรที่ไหนยังไงแล้วแบบว่าภายในคลิกเดียวมึงกำลังเพิ่มโอกาสให้คนพวกนี้มาเจอกันได้เข้าใจ
มึงหมายถึงทำแอปเดตใช่ไหม
เดทที่อะไรล่ะไม่ใช่แอปเดทนี่คือแบบคนที่ชอบอะไรเหมือนกันมาเจอกันนะตรงเนี้ย
แล้วทำไมไม่ทำแอปเดตไปเลยวะ
ก็กูไม่ได้อยากหาคู่ถ้ากูอยากหาคู่กูก็ทำแอปเดทแต่นี่ไม่ใช่แอปเดทนี่คือแอปหาคนที่เขาชอบอะไรเหมือนกันมาแชร์อะไรเหมือนกันนะ
เออกูว่าเข้าท่านะเว้ยเออถ้ามึงอยากหาคู่มึงก็ไปใช้ Tinder ดีวะ
เหี้ยต้องคนอย่างมึงเงียบนั้น เล่นเหี้ยอะไรกันตรงนี้
กูว่า เดี๋ยวกูดีไซน์ให้ก็ได้
เย้รอบนี้ต่ายแม่งออกตัวเองเลยว่ะปกติแม่งนั่งนิ่งนั่งเงียบตลอดเลยเฮียต่าย
ก็ปกติแอปพวกมึงมันห่วยนี่หว่า ถ้ามึงอยากทำแอปนี้กันจริงๆกูว่าทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนอะแล้วก็ไปขอทุนเขาทีเดียว
สรุปพวกมึงเอาด้วยใช่ป่ะ
กูใจง่ายอยู่แล้ว
งั้นขอสัญลักษณ์หน่อยขอเนี่ย